เราจำไม่ผิดคนแน่นอน เพราะว่าอะไรรู้ไหมนี่ไงขวัญชนกน่ะเป็นคนให้ธรรมรงค์วงนี้ให้กับเราเทพประธาน นี่คือหลักฐานยืนยันเราจำได้ ยังไงเธอเนี่ยก็คือขวัญชนกเป็นพระคู่มั่นของเราเทพประธาน
นี่คุณ ไม่พูดไม่รู้เรื่องหรือยังไงเนี่ยฮะ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันเนี่ยมีชื่อว่านก ฉันเป็นคนเฝ้าสวนที่นี่จริงไม่เชื่อก็ถามเพื่อนฉันได้เลยนี่
ใช่ ใช่คนเฝ้าสวนนะ
ฉันอยู่ด้วยกันเนี่ยสองคน
ใช่
ขวัญชนก
ชื่อนก
เราไม่รู้นะว่าขวัญชนกกำลังคิดอะไรอยู่ แต่ว่าฟังเราเทพประธานหน่อยได้หรือเปล่า เราเทพประธานอยู่ที่แผ่นดินเสรภูมิ ถูกพี่ชายกลั่นแกล้ง ถูกโจรไล่ฆ่าจนต้องหลบหนี มาอยู่ที่แผ่นดินโดวิสัย ก็เพื่อที่จะมาพบกับขวัญชนก และเราก็จะได้แต่งงานกัน แต่ทำไมขวัญชนก ถึงกับปฏิเสธ บอกว่าตัวเองชื่อว่านกเป็นคนเฝ้าสวน เพราะอะไร เพราะว่าขวัญชนกน่ะไม่รับรักเราเทพประธาน รังเกียจเราเทพประธานใช่หรือเปล่า
นี่ คุณพูดอะไรของคุณเนี่ยฮะ
ขวัญชนก
ใช่
จะเหตุผลอะไรก็ตามแต่ยอมรับมาเถิดว่าเธอน่ะคือขวัญชนก เป็นพระคู่มั่นของเราเทพประธาน ยอมรับมาเถิดนะ
ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันไม่ใช่องค์หญิงขวัญชนก ฉันมีชื่อว่านกเป็นคนเฝ้าสวนอยู่ที่นี่
หญิง
ยังจะเถียงฉันอีก
องค์หญิง
อะไรอ่ะ
ใช่ก็บอกใช่ไม่ใช่ก็บอกไม่ใช่อย่าให้เขาโกรธนะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าเขาโกรธเนี่ยพื้นเวทีไม่พอขบนะเนี่ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
กัดเป็นปวกเลยแหละ
คน
คน
พูดไม่รู้เรื่องจริงๆเลย
ขวัญชนก
ฉันบอกไปแล้วก็แล้วกันนะ
ฉันเทพประธานจะถามเธอเป็นครั้งสุดท้ายก็แล้วกัน ว่าเธอเนี่ยใช่ขวัญชนกหรือเปล่า ใช่ก็บอกว่าใช่ ไม่ใช่ก็บอกว่าไม่ใช่ ใช่ไหม
ฉันก็จะขอบอกเธอเป็นครั้งสุดท้ายเหมือนกัน ว่าฉัน มีชื่อว่านกเป็นคนเฝ้าสวนอยู่ที่นี่
คำก็ไม่ใช่ สองคำก็ไม่ใช่
แล้ว บ้า
จะเอาอย่างไรกันแน่
อะไร
นี่น้องมาเปลี่ยน ผันแปร ใจเธอไม่แน่ เลยนานเมื่อก่อนยังบอกว่ารัก
เดี๋ยวสิ
ยังบอกรู้จัก ตัวพี่ แต่มาพบกัน
เฮ้ย
วันนี้
โกรธแล้วเนี่ย
โถแม่คนดีแปรผัน
ฉันขอโทษนะ
แล้วถอดธรรมรงค์ไว้ตรงหน้า
ทำไม
สัญญาที่ว่า เลิกกัน เลิกกัน
เฮ้ย เห็นไหมเนี่ยเขางอนแล้วทำยังไงเนี่ยฮะ อะไรไหมคะหญิง นี่เลยเทพประธาน
ยิ่งดึกยิ่งสนุกครับท่านผู้ชมที่เราชมการแสดงกันไปเรื่อยๆนะครับ ดูที่ว่าทั้งสอง จะตกลงกันได้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมที่เคารพ เอา เย้
เออ นี่ ขอแค่หลุดออกไปนอกประตูวัด
ในผง
พระเจ้าค่ะ
เราคิดดูชีวิตของฉันเทพประธาน เกิดมาอยู่ที่แผ่นดินเสรภูมิถูกพี่ชายกลั่นแกล้ง
อืม
มีโจรมาไล่ฆ่าไล่ฟัน
น่ากลัว
จนต้องหนีร้อนมาพึ่งเย็น
นะ
ข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่แผ่นดินโดมวิสัย
ใช่
เพื่อที่จะมาเจอกับพระคู่มั่นขวัญชนก
อ่ะ
เพื่อที่จะได้มาแต่งงานกันเป็นไงเจอกันวันแรกเราปลอมตัวเป็นขอทาน
เป็นยังไงมั่ง
ขวัญชนกเข้ามาให้ทาน
อ่ะ
ใจดีมากเลยขนาดธรรมรงค์วงมั่นสำคัญแค่ไหนก็ยังให้ขอทานได้
ใช่
เราคืนแล้วก็ไม่รับคืน
โอ้ย
แต่พอมาวันนี้อะไรกัน
เป็นไง
บอกว่าตัวเองไม่ได้ชื่อว่าขวัญชนกบอกว่าตัวเองชื่อนก เป็นคนเฝ้าสวน
อ่ะ
อะไรกันนี่มันเป็นใจฉันไงมันเป็นใจของฉันในผมถ้าหากว่ามันเป็นใจแกใจแกใจแกเนี่ยมันจะช้ำไหม
โอ้ยทุบขนาดนี้ไม่ช้ำมั้ง เอาซะแตกไปแล้วมั้งเนี่ย
วันนี้มาด้วยกัน ถ้าหากว่าเราโกรธ นายผมก็ต้องโกรธถ้าหากว่าเราเทพธรรมโมโหนายผมก็ต้องโมโหด้วย ดีโมโหอย่างนี้แหละ
เหยียบตีน เพิ่งจะขบวันนี้ด้วย
ไม่คุยด้วยนะ
ไม่คุยด้วยเหมือนกัน
อะไรเนี่ยฮะ
องค์หญิงไปง้อสิเพคะ
เพราะพี่เลยเนี่ยไหนบอกเขาจะไม่โกรธไง
ไม่รู้ว่าจะโกรธขนาดนี้นะเพคะองค์หญิง
แล้วง้อใครไม่เป็นด้วย
ลองก่อนไหมคะว่าไง ลองเข้าไปก่อนเลย
เออยังไงก็ได้ เออ <laughs> เทพประธาน นี่อ๋อ นี่ เป็นอะไรเนี่ยฮะเป็นอะไรอย่าเล่นโตมากได้ไหมคือว่านี่ขวัญชนกไงจำได้ไหมขวัญชนกไง เป็นพระคู่มั่นของเทพประธานไงหันมาก่อน บอกให้หันมาไง นี่โอ๊ย คือว่าจะมาง้อน่ะ หายดีกันนะ
คุยกับใครอะ
ก็คุยกับเธอไงเทพประธานไม่ใช่เหรอเราเป็นพระคู่มั่นกัน
ชื่อทานไม่ได้ชื่อเทพทาน
คนอะไรชื่อทาน
อ้าวคนชอบกิน
ชื่อทานเป็นคนหล่อ ถามทำไมเนี่ย
ง่วง
นี่มาง้อนะหายดีเถอะนะ
อะไร ไม่รู้จักกันคุณมาคุยกับใครครับเนี่ย
นี่
นี่อะไรนี่ก็ไปใช้สิ
คนละนี่กันเขาเรียก
ไม่ใช่ ถ้าไม่หายดีนี่เดี๋ยวพาไปเดินชายหาดชะอำก็ได้อยู่ไหนก็ไม่รู้
โอ้โห หาเวลาให้ตัวเองก่อนเถอะครับคุณ แล้วค่อยพาคนอื่นเข้าไป
โอ้ยนี่ดีกันเถอะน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 ะไปกินข้าวก็ได้
กิน
นะ
ไม่ไปไม่คุยผมไม่รู้จักคุณ
จะไม่รู้จักได้ยังไงก็นี่ไงขวัญชนกขวัญชนกเนี่ย
นี่ไงขวัญจะอกไหน
ก็เป็นพระคู่มั่นไงนี่จะดีหรือว่าไม่ดีนะฮะ
เกสร
มาง้อขนาดนี้แล้วนะไม่เคยง้อใครด้วย ก็ได้ ถ้าไม่หายงอนก็เชิญงอนต่อไปได้เลย
ถ้าจะดังยากฉันน่ะ
นี่พี่
เมื่อกี้
เป็นไงพี่เข้าหญิง
ไม่ง้อแล้วเรื่องมาก
ทำไม
ไม่งอแล้วเหรอเพคะ
ไม่แล้ว
เดี๋ยวหม่อมฉันจัดการเองไหมคะ
ทำไม่เหมือนนะ ต้องเยื่อจริงเข้าไว้เราไม่ผิด
ต้องให้เหมือนพระองค์ใช่ไหม
ไป
และจะสูงเท่าไหมเนี่ย
ไม่ต้องเหมือนซะทุกอย่างแล้ว
ตัวเอง
คุยกับใคร
ตัวเองอ่ะ
คุยกับใคร
คุยกับตัวเอง
อ้าว คุยกับตัวเองแล้วมาคุยกูทำสตีนอะไรอ่ะ มันจะฟันศอก
ไม่ใช่ตัวเองที่เขาใช้คำอันเนี้ยที่แทนแฟนอะตัวเองอะ
ไม่ต้องมาแทนฟงแทนแฟนหรอกมึงยังไม่ได้เป็นอะไรกับกูเลย
เออ
อะไร
ดีกันนะ
ไม่ต้องมาดีอ่ะกูไม่รู้งอนอะไรกับมึงด้วยก็ไม่รู้
งอน
ฮะงอนกูงอนมึง
ดีกัน
กูจำนิ้วนี้มึงได้
ทำไมอ่ะ
มึงเคยดูถูกดูถางกูไว้
ฉันแย่เล่นนะ
ไม่ต้องมาแย่หรอกมันกำลังหลับ
อะไรอ่ะพูดถึงอะไรอ่ะ
ไปถึงกูกำลังแบบว่าสงบอยู่อะไรเงี้ยอย่ามาแย่ให้ตื่น
ดีกัน
อย่ามาดึง
เร็ว
อย่ามาไม่ชอบ
เร็ว
อย่ามาดึงเนี่ย มึงดึงแรงไปแล้ว
จะดีไม่ดี
ไม่ดีอะ
อ๋อ ไม่ดีใช่ไหม อ๋อแอ๊กแอ๊กได้ได้ไม่ดีก็ไม่ดีโอ้ยมึงคิดว่ามึงหล่อ คิดว่าตัวเองสูงเท่ แฟนคลับเยอะใครๆก็รักโอ้โหโอ้โหแอ๊กทำไมกูชมสอนราม โอ้ยไหมคะ
ไม่ไง
เขาไม่ดีกับเราไหมคะ
ใช่
ไม่ต้องง้อ
ไม่ต้องง้อ
ใช่หม่อมฉันเนี่ยยืนแก้ผ้าก็มาเป็นฝูงเลยไหมคะ
ผู้ชายใช่ไหม
หมา
โอ้ยจะพูดให้อายเขาทำไม
มันลุมกินขี้อยู่
องค์หญิงไหมคะ
ไม่งอแล้ว
ไม่ต้องสนใจไปเลยไหมคะไปหาใหม่
ไป
มีอีกเยอะไป
1 2 3
วิ่งไปแล้ว
วิ่งปล่อยให้วิ่งไปเลยพวกท่าน
โอ้แล้ว ไกลด้วยให้วิ่งกลับอยุธยาไปเลย
รถอาจจะติดนะ เฮ้ยพงท่านแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ดีกับเขาอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้แต่งงานกับเขาพอเราไม่ได้แต่งงานกับเขาเราก็ไม่ได้ขึ้นครองราชย์นะพระเจ้าค่ะ
อะไรอ่ะในผมก็เห็นอยู่ขวัญชนกก็ไม่ยอมรับว่าตัวเองคือขวัญชนก เราก็ ไม่เข้าใจเลยมีเหตุผลอะไรจะมาแกล้งอะไรกันตอนนี้
ก็ แต่ดู
ปล่อยเลยงอนก็งอนไปไม่ง้อแล้ว
เนี่ยดูสิเรางอนอยู่ดีๆเราเป็นฝ่ายผิดเฉยเลย
ใครผิด
ปัญหาชีวิต
เราไม่ได้ผิดอะไรทั้งนั้นน่ะ จะให้ทำยังไงอ่ะ
จะคิดว่าตามไปง้อเถอะ
ให้ไปง้อ
ใช่
แล้วพี่จะงอนเขาเนี่ยแล้วเราต้องไปง้อเขาแล้ว
ไปง้อเถอะจะได้จบๆไป
แล้ววิ่งไปไกลแล้วไปที่ไหนก็ไม่รู้ในหลง
โอ้ยแหผู้หญิงก้าวขานี่เราเนี่ยก้าวยาวตามทันอยู่แล้ว
เขาจะวิ่งไปไหนล่ะจะรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้แล้วไปดูตาม
ไป ก็รีบไป
ไปวิ่ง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 โอ้โห ไม่ได้ไปไหนเลย
เสียงวิ่งที่ไหน
สงสัยจะกระทืบโลงลิเก มาง้อจ้า คนงอนอยู่ฝั่งนู้นเลยจ้า แหมอีนี่มันงอนจริง
อารมณ์งอนมาก
ๆตูดมันน่ะ
มองอะไรเขาเป็นผู้หญิง
ของท่าน
ทำยังไงอ่ะ
ง้อเลย ง้อเลย แบบน่ารักน่ารักเนี่ย
เธอ ตัวเอง เหยิน
ไปง้อเขาไปเรียกเขาเหยิน เขาก็โกรธซ้ำอีก
ตี นี่
อะไร
มาง้อ
มาง้ออะไร
เดี๋ยวพาไปเดินชายหาด
ไม่ไปแล้ว
จริงเหรอ
พรุ่งนี้ไปเรียน
เอางี้อ่ะเดี๋ยว จ่ายตังค่าทำฟันให้
ไม่เอา
แหม
มีตังค์แล้ว
เย่อหยิ่งซะด้วย นี่มาง้อแล้วเนี่ย
อ่ะแล้วจะมาง้อทำไมอะฮะ
ไม่ได้ผลนะ
อ้าว
ก็
เราเอาความน่ารักไปง้อเขาสิ
ก็ จะง้อเรื่องอะไรเราไม่รู้
ความน่ารักเนี่ยไง การร้องเพลงเนี่ยก็สามารถจะง้อผู้หญิงได้เหมือนกัน
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงจีนเลย
เพลงไทยยังเอาไม่รอดเลยไปเพลงจีนแล้ว
อะโถแม่ของฉันน่ะงอนพ่อของฉัน พ่อของฉันร้องเพลงจีนนะแป๊บเดียวละดีกันเลย
แม่ ดีกันเลย
ใช่
เห็นผลขนาดนั้นเลยเหรอ
เพลงจีน เดี๋ยว
นี่เห็นผลขนาดนั้นเลย
ใช่แล้ว
เออเดี๋ยวต้องกินซะบ้างแล้วจะได้
ไม่ใช่ผลไม้
ออกเป็นเพลง
ผลลัพธ์ผลลัพธ์ แหมและแต่งชุดมาเข้ากับเพลงจีนซะด้วย แหมมีหาง
ความบังเอิญนะนะ
หน้าเชิดสิงโตจริง
เอ้ย เป็นกระโปรงเขา ไอ้ผมไม่ไปเปิดมั่ว ทำให้ดูหน่อย
อ่ะดูนะดูนะ เราต้องทำตาเล็กๆด้วย
ทำไมอ่ะ
ตาไม่มีเราเต็ง
อ๋อ
ตาคนจีน รับตั้งแต่วังลีเราครึ่งลีกันเสียเถิดแม่รู้ หากน้องไม่ครึ่งลีตัวของพี่จะไปลงรูปูลูปูให้ปูนี่ตาย ว้าย มันจะขีบลูกชิ้นว่า อย่างนี้เลย
แบบนี้เลยไหม
ตาตีด้วยนะอย่าลืม รับตั้งแต่วังลี
รับตั้งแต่วันนี้
สองนิ้วสองนิ้ว
ตรงนี้
รับรับไม่ใช่นับนะรับรับตั้งแต่วังลี
ได้ได้ได้ เราทำตาตีได้ไหม อย่างเงี้ยนะ
อันนี้โปน
รับตั้งแต่วันนี้เราครึ่งลีกันเถิดแม่รู้ หากน้องไม่ครึ่งลีตัวของพี่จะไม่ลงรูปู
อันนี้รู้ตาเลี้ยว
เอ้า ขอโทษขอโทษ
ขอโทษ
หากน้องไม่ครึ่งลีตัวของพี่จะไปลงรูปูลูปูให้ปูหนีบตาย
ปัญญาอ่อน
โอ้ย อะไรกัน แม่ ที่สุดจ้า
อะไรอะไรอะไร
ร้องเพลงจริงก็เลี้ยว
ทำไม
ทำเป็นของจริงก็เลี้ยวยังไม่ยอมเครื่องลีรวยเล่นตัวกันนักนะ
ก็ไม่พึงลี
เฮ้ยจะเครื่องลีไม่เครื่องลี
ไม่พึง
ไม่เครื่องลีก็ไม่ต้องเครื่องลีจะไปไหนลือก็ไปเลยไม่ต้องมายุ่ง
ทำไม
อ่ะและน่าตั้งแต่วันนี้มึงกับกูสองคนเราเย็ดกันเลย
เฮ้ย
อ๋อ
ใจเย็นๆใจเย็น
ใจเยี่ยกันใช่ไหม
เออ
ไล่ไล่ไล่มึงกับกู เยี่ยกันไปเลยเยี่ยกันไปเลย
ถ้ามึงจะยัดถี่ขนาดนี้กูก็อยู่ไม่ไล่
เยี่ยไป
กูจะยัดไปจากมึง พระองค์ท่านกระหม่อมช้างไก่อีกคงนี้ยัดกันแล้วแล้วพระองค์ท่านอ่ะจะเย็ดไหม
ว่าไง เออ แยกไม่เป็น
มา
แยกไม่เป็น อะไร
หรืออยู่ตะกุงไหนเนี่ย อะไรหลับทำไมยัดไม่เป็น ว่าเสียใจ
ไม่แยกไม่แยก คืนดีกันดีกว่า
ไม่แยก